Come on เดี๋ยว เป็นไงล่ะมึงเป็นไงล่ะมึงเดี๋ยวมาชนเดี๋ยวมาชนเดี๋ยวมาชนกูฮัลโหล Hello everybody, my name is Bas Leear. Welcome to Let's Play Asphalt 6 ฮ่าฮ่านะครับผมนะก็ขอต้อนรับสู่การ cast เกม Asphalt ภาค 6 นะครับนะก็เป็นเกมแนวแข่งรถที่ระห่ำที่สุดบนมือถือนะครับนะรอเรือจะรัวไปไหนวะ นะครับผม เกมนี้เป็นเกมที่ภาพสวยมากผมชอบเล่นพอสมควรนะอันนี้เป็นการ cast ครั้งแรกเลยนะในเกม Asphalt ภาคนี้ ซึ่ง มันเป็นเกมที่โคตรระห่ำมากนะครับเดี๋ยวจะเล่นให้ดูเลยนะใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับนะมาเรามา free race ดีกว่านะครับผม ซึ่ง map ที่ปลดล็อกมาแล้วก็น่าจะเป็น นี่ไงฮาวาน่าครับ เราจะมาเล่น normal race ก่อนนะครับผม อันนี้ ที่ผมใช้อยู่เป็น Ford Shelby Shelby เหรอ Shelby Shelby วะ <laughs> Shelby GT 500 นะครับก็เป็นรถที่ผมชอบอีกคันหนึ่งเลยนะ คันที่ผมชอบมากที่สุดก็เป็น BMW นะครับ มา
Before you get too amped about that fine Cuban cigar, get ready to smoke your tires first and crank out the revolution.
เรามาเล่นกันเลยนะ ครับ เดี๋ยว เสียงดังไป โอเค ข้าม cutscene ไปนะครับมันมีฉาก cutscene แบบ น่าสนใจอยู่นะครับ <laughs> มาได้เวลาแข่งกันแล้วนะครับ3 2 1 here we go และดูรถมันแรงกว่ารถผมนะครับเวลาผมใช้ในตัดมันก็ผมก็แซงมันไม่ได้นะครับ เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเอ้ยเนี่ย รถมันแรงกว่ารถผมอะ ปะโถย ไหนไปในโตปะโถยไม่ได้เอาในตัดปะโถแย่จริงๆเลยนี่ drift ง่าย drift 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 ก่อน โอ้โหมันไปไกลแล้วอะ อะไรวะ แม่งเอ้ย drift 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 ไอ้เหี้ย skill drift กูไม่ได้เรื่องเลย เดี๋ยวกดผิด บนตบ <laughs> นั่นแหละมา มึง มาสิมาสิ <laughs> เป็นไงเป็นไง รถกูแรงแล้วรถกูแรงแล้วเบอร์หนึ่งมึงไปไหน กลับมา เร่งความเร็วมา ไปละแซงแล้วโว้ยแซงแล้วโว้ยแซงแล้วโว้ย เดี๋ยวที่หนึ่งแล้วเหรอ เพิ่งสังเกต ไปเล่นในตัดไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเออนั่นแหละเออนั่นแหละเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว โอเคตอนนี้ผมนำมันไปไกลแล้วนะครับผม อุ๊ยอุ๊ยทางลัดทางลัด มันไม่มีที่ drift ให้เลยวะ ไม่มีที่ drift ให้เลยโอ้ยแสงแดดบัง ภาพแม่งอย่างสวยสวยจนแสบตาแล้วเนี่ย แต่ข้อเสียในเกมนี้คือไม่สามารถปรับ resolution ได้นะครับผมซึ่งภาพก็จะเป็นประมาณนี้แหละเนี่ยนี่ไง เวลาเรา drift เนี่ยไนตรัสก็จะเพิ่มด้วยนะครับนะ Crazy Driving เนี่ยพอเรา drift ปุ๊บไนโตรมันก็จะเพิ่มเดี๋ยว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 ไอสัตว์รถกูจะล้ออย่าอย่าอย่ามาแซงกูอย่ามาแซงกูอย่ามาแซงกู อย่ามาแซงกูมีไนตรัสแล้วโว้ย เดี๋ยวมันตามมาติดติดมันตามมาติดติดว่ะ มันตามมาติดติดว่ะเฮ้ย หลบไป เรามองหลังได้ไหมวะมองหลังไม่ได้เฮ้ยมันมาติดติดแล้วมันมาติดติดแล้วเร่งก่อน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  โอ้โหมันยังตามมาได้เฮ้ยฮัลโหล อะไรวะ เร่งก่อนโอเคแซงมาได้ละ โอเคได้ไนตรัสมาอีกแล้วนะครับผมทีนี้เร่งไป ไม่มีใครแซงกูได้แล้ว เลี้ยวโอเค โอ้ย <laughs> เอาไอ้เหี้ยไม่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  no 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 way no way no way no way อย่าให้มันมาแซงเรานะครับผม ไนตรัสก็อยู่ตรงนี้เราก็เก็บเลยนะครับแล้วก็เร่งแม่มเลย อ่าฮะ แล้วก็ drift ไปเลยนะครับ drift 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 ไอ้เหี้ยกูดัน drift มั่ว โอเคเดี๋ยว อย่า มันตามเรามาติดๆแล้วอะ
Final lap.
Final lap นี่เราสามารถปรับคาเมล่าได้นะครับผม เล่นไปก่อนมันตามมาติดๆแล้วเนี่ย ฮึบฮึบฮึบไป โอ้เดี๋ยว ปะโถเฮ้ย มาเร่งไปเร่งไป โอเค ไม่มีใครตามเนาะ โอ้มีไนตรัสอีกแล้วมีไนตรัสอีกแล้ว เรา drift เลยดีกว่านะครับ drift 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 ไอ้เหี้ยโอเคไนตรัสเต็มละ เร่งไปเลย วู้ฮู้ แรงชิบเป่ง Drift แหม่ม drift ติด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 ไอ้เหี้ยกู drift ยังไงของกูอะ skill drift แม่งไม่ได้การเลย เดี๋ยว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 โอเค ไป เก็บในตัดมาสาม กูจะมันไปไหนวะ drift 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 โอเค ไปเร่งไปนะครับผม อะไรวะ อ๋อ เอาชิบหายแล้วอย่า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 ไอ้นั่นอย่าไอ้นั่นอย่ามาแซงกูนะ กูอยู่ที่หนึ่งแล้วนะ เออคู่แข่งหายไปไหนหมดวะ เฮ้ยคู่แข่งหายไปไหนหมดวะฮัลโหล ไม่มีใครอยู่เลย อ๋อ lag lag <laughs> ไอ้เหี้ยเกม lag เอาชิบหายแล้วกู โอเคไม่เป็นไรนะครับเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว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 เดี๋ยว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 อย่าอย่าอย่า ที่หนึ่ง
First place.
ที่หนึ่งแล้วโว้ย
Water in your veins if you want to stay cool on
นี่ไง ด่านมอสโกรัสเซีย โอ้มีมอไซค์ด้วย ถ้ากูชนมึงล้มนี่กูจะได้คะแนนไหมวะ <laughs> โอเค เรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับผม Here we go และดูรถพวกมัน แม่งแรงกว่ารถกูอีก ยังไงวะ อย่า <laughs> อะไรวะสะกิดนิดเดียวจะแต่เอา <laughs> ไอชิบหาย โอ้โห มึงจะไปไหน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกม lag ขอโทษด้วยที่ผมเล่นกาก <laughs> ไม่ได้กากหรอกเกมแม่ง lag ไอ้ชิบหาย อะไรวะฝีมือกูตกเลยซาดมา มึงจะไปไหน <laughs> ชนแม่ง อะไรวะกูตามหลังมึงก็ดักชนกูแล้ว มึงนี่ฉลาดจริงๆเอะ <laughs> มอไซค์เสียหลัก เป็นไงล่ะมึง เร่งไป มึงจะ <laughs> ชนไหมเอา double kill กูไปละ เป็นไง โคตรเซียนแอสฟอล <laughs> เหลือ โอเค ทางนี้ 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 ทางลัด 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 ไอ้เหี้ยเหมือนดิสนีย์แลนด์เลยว่ะ map นี้ โคตรเหมือนเลย อาจจะไม่เหมือน 100%แต่ก็ใช้ได้เลยนะแบบนี้ มา ใครจะมาสร้าง โอ้ย ไอ้เหี้ยนี่แซงกูได้ มึงไม่ <laughs> โอ้ยโถ่เอ้ยไม่ฟัง Come on man come on man come on เดี๋ยว เป็นไงล่ะมึง เป็นไงล่ะมึง เดี๋ยวเดี๋ยวมาชนเดี๋ยวมาชนเดี๋ยวมาชนกูฮัลโหล ไง อะไรวะ บึง <laughs> เอา double kill มาเฮ้ยเอา <laughs> นี่1 2 3 get 3 knockdown ใน10วินาที ใช่ไหมวะ
So long, suckers!
มาเซ่มาเซ่มาเซ่
He's on your bumper.
เอา จะแซงกูเหรอจะแซง <laughs> เอาในตัดไปแดก ขอ draft ในตัดละกันนะครับผม เอา near miss หมายความว่าไงโอ้ <laughs> เป็นไงล่ะมึง รถกูแรงมั้ล่ะ อาจจะไม่แรงเท่ารถมันก็ จะได้ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะผมไอ้เหี้ยนั่นที่หนึ่งใช่ไหม drift ก่อน drift ก่อน <laughs> มอไซค์เสียหลัก อีกแล้วสินะเฮ้ยเดี๋ยว โอ้แลบสุดท้ายด้วย โอเค ที่เท่าไหร่ เฮ้ยที่หนึ่งเหรอ อ้าว สวย <laughs> โอเคเรามาเล่นอีกทีนะครับผมเมื่อกี้โคตรระห่ำเลยเนี่ย ซึ่ง map ต่อไปที่จะเล่นเนี่ยก็คือ map ที่เพิ่งปลดล็อกมานี่ไง นิวออร์ลีนเนี่ยเป็น map ที่เล่นยากที่สุดนะครับผม เราจะเล่นโหมดนี้ดีกว่านะครับElimination นะครับผม รถก็อาคารเดิมแหละฟอร์ดนะ เล่นกันเลยนะครับผม
They say New Orleans invented jazz, and that means two things.
นิวออร์ ลีนใช่ไหมไป ข้าม cutscene นี่มีมอไซค์ด้วยแข่งมอไซค์ว่ะเฮ้ย อยากเอามอไซค์มาแข่งบ้างจัง
Three, two,
ไป here we go และดูมันแซงกู มึง <laughs> รถมึงแรงกว่ารถกูหรือไงวะ อะไรวะเก็บในตัดก่อนมา ลัด ลัดลัด ลัดก่อนลัดก่อน ลัดลัดที่สี่ที่สี่ที่สี่ไปไหน มึง เร่ง เร่ง เร่งให้เร็วที่สุด รีบก่อนรีบก่อนรีบตรงนี้รีบตรงนี้ ตรงนี้ก่อนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออแล้วก็เข้าตรงนี้โอเคแล้วก็เลี้ยวไป เฮ้ยที่สองที่สอง เฮ้ยกูอยู่ที่สามเหรอที่สองเออนั่นไงนั่นไงอยู่ข้างหน้า ไอสัตว์แม่งเลี้ยวยากชิบหายเลย มึงไปไหนเบอร์สอง มึงคิดว่ามึงจะแซงกูได้แล้วลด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  ไอชิบหาย เฮ้ยเดี๋ยวอย่า ไอชิบหาย ไอ้เวนเอาบักมีบักเกิดขึ้นเดี๋ยวมีบักเกิดขึ้น บักหรือว่ารถมันกระโดดเองวะหรือยังไง โอ้ยจะไปไหนมึง ไม่มีทางพาชนแม่ง <laughs> เฮ้ยลัด เอาทำไมกูอยู่ที่5ฮัลโหลอ๋อนี่ไงเนี่ย มันไส้ชน <laughs> ยัง ไอ้ห่าคันนั้นเจ็บเฉยเลยหมายความว่าไงวะ เฮ้ยลัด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 โอเค อ่า
He's gaining on you.
เฮ้ยเดี๋ยวมันตามมาติดมันตามมาติด ไอ้เหี้ยรถกูชะลอ อะไรวะ โอ้ยช้าจังโว้ ไอ้ชิบหาย โอ้กูอยู่ที่3เลยอะไรวะ แย่ว่ะ มึงยังไงวะมึงยังโอ้ยเหี้ยชนไม่ได้ ทางนี้ลงนี้ ไม่ต้องยุ่งเลย
Right behind you.
เอาเหี้ยทางลัดไอ้สัตว์เอ้ยไปไม่ทัน เอาในโตกูหมด
Got one on your tail.
โอ้ยมึงก็ชนกูจังเลย กูก็ดิฟไม่ไปทีนี้
Got a bogey on your six.
โอ้โถเอ้ย <laughs> กูแพ้เลย อะไรวะ รถกูไม่แรงมากพอเหรอ โถ โอเคนะฮะนี่คือเกม Asphalt ภาค 6 นะครับผม เฮ้ย ล่ามชิบเปงเลยถ้าอยากให้ผมเล่นอีกก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับนะ เดี๋ยวผมไปฝึกซ้อมเล่นให้ดีขึ้นก่อนเดี๋ยวค่อยมาเล่นจริงๆจังๆนะครับนะก็ขอบคุณที่รับชมวิดีโอผมนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม บ๊ายบาย